สวัสดีครับอ่าพบกับน้องเจ้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะผมวันนี้นะครับอ่ามีลูกค้าหลายคนถามเข้ามานะครับว่ามี MG ไหมนะครับผมวันนี้เราเอามารีวิวให้ดูเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นเจ้า MG ZS นะครับ หนึ่งจุดห้า เป็นตัว D Auto ปี สองพันสิบเก้า นะครับตัวนี้จดใช้งานปี สองพันยี่สิบ อ่าเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมสำหรับเจ้าตัวคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับผมคันนี้ก็ผ่อนงวดเพียง หกพัน กว่าบาทนะครับตลอดอายุสัญญาคือไม่มีเครดิตก็ออกรถศูนย์บาทได้เลยอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวรถคันนี้ให้ลูกค้าได้ชมนะครับว่าเดิมและสวยแค่ไหนนะครับผมอ่ะมาดูกันนะครับ สำหรับตัวรถตัวนี้นะครับผมจะเป็นสีแดงอ่ะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็อ่าไฟเลี้ยวในตัวเป็นหลอดอ่าไส้ฮาโลเจนนะครับแล้วก็ชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผมอ่าเป็นสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยคือตัดดำมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมอ่าในส่วนของตัวกระจังนะครับผมตัวเนี้ยจะเป็นช่องลมสีดำนะครับตัดลวดลายโครเมียมออกมาแบบนี้นะครับโลโก้ MG สวยอ่าเดี๋ยวให้ตากล้องรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดห้องเครื่องให้ชมนะครับคันนี้ นี่นะครับผมมาดูห้องเครื่องนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เบนซินนะครับสี่สูบสิบหกวาล์วให้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่แรงม้านะครับก็เป็นเครื่องเดิมนะครับผมอ่ะไม่เคยแกะไม่เคยงัดแงะใดๆทั้งสิ้นนะครับจุด mark เนี่ยให้ให้ตากล้องมาดูฝั่งนี้นะครับผม อ่ะ mark หัวน็อตนะครับเนี่ย mark หัวน็อตต่างๆนะครับยังคงเดิมศูนย์ทุกอย่างนะครับผมรถไม่เคยงัดแงะห้องเครื่องเลยนะครับคานหน้าเดิมๆเนี่ยฝากระโปรงเดิมนะครับแผ่นกันความร้อนเนี่ยคืออยู่ครบเลยมีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ด้วยนะสำหรับคันนี้อ่ะก็ถือว่าในราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยได้ตัวอ่าแฮชแบ็กไปด้วยนะครับผมอ่ะมาดูด้านข้างกันต่อนะครับผมในส่วนของด้านข้างเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมอลลอยของ MG นะครับเป็นของศูนย์เลยนะยาง Bridgestone นะครับลักษณะซุ้มล้อเขาเนี่ยเหมือนจะตัดคิ้วสีดำมาแบบนี้นะครับเนี่ยดีไซน์ออกมาแบบนี้สวยๆนะครับผมอ่าเนี่ยล้อ MG นะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับขนาดยาง สองศูนย์ห้า หกห้า ขอบ สิบหก นิ้วตัวนี้อ่ะก็ อ่าดิดหน้านะครับดิดหน้าดิดหลังนะครับผมอ่ะมาดูกันต่อนะครับผมแล้วก็ ตัดมาด้านบนนะครับรุ่นนี้นะครับยังเป็นในส่วนของตัวดียังไม่มีสลูปหลังคาอ่าจะยังไม่มีสลูปหลังคานะครับไฟเลี้ยวหัวกระจกนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัดอ่าสี แดงเข้าตัวรถแล้วก็ดำด้านตัดมาแบบนี้นะครับในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างนะครับคิ้วกันศาสตร์เนี่ย ของเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับก็ถือว่าอ่ะได้ของเดิมๆนะครับผมอ่ะมาดูด้านท้ายกันต่อครับตากล้อง ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยคือไฟท้ายเขาดีไซน์ออกมาสวยงาม อ่ะลักษณะแบบนี้เลยนะครับโค้งสวยๆแบบนี้เลยอันนี้คือเรายังไม่ได้เหยียบเบรกนะครับผมก็ลักษณะตามการใช้งานนะครับสเกิร์ตด้านหลังนะครับผมอ่าเซ็นเซอร์หลังสามจุดนะครับแล้วก็อ่าโลโก้ MG ZS iSmart นะครับไฟเบรกจุดที่สามไล่ฝ้านะครับนี่ <laughs> ดุกดิกนะครับผมอ่ะเปิดให้ดูด้านท้ายหน่อยอ่ะมาดูกันในส่วนของด้านท้ายนะครับก็ คงเดิมมากนะครับผมกลิ่นยังใหม่ๆอยู่เลยอ่าเนี่ยเปิดเดี๋ยวเปิดให้ดูข้างหลังเนี่ยเห็นไหมครับยางอะไหล่นะครับบล็อกขันล้อแม่แรงครบตัวนี้ก็เป็นของเดิมโรงงานอ่าแทบจะยังไม่ได้แกะออกมาใช้งานเลยนะครับผมเนี่ยยังใหม่ๆนะครับยังไม่มีเศษขี้ดินอะไรติดเลยนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะตัวนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมภายในกันต่ออ่ะมาชมภายในนะครับผมภายในเนี่ยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนั่งนะครับผม อ่าจะได้รีวิวง่ายๆนะครับอ่าสำหรับภายในเนี่ยคือจะเป็นดำตัดออกสีน้ำตาลนะครับเนี่ยหุ้มตัดมาแบบนี้นะครับคอนโซลข้างคอนโซลหน้านะครับในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับอ่าดำตัดคอนโซลน้ำตาลมาแบบนี้เลยนะครับก็ดีไซน์ออกมาสวยงามนะครับตัวกระชับไหล่อะไรคือนั่งพอดีหมดเลยอ่าได้กระจกไฟฟ้านะครับตัวนี้พวงมาลัย multifunction นะครับสองฝั่งอ่าปรับเพิ่มเสียงลดเสียงอ่ารับสายวางสายได้เลยนะครับชุดแอร์แบ็กคู่หน้านะครับตัวนี้เลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน โลแค่นั้นเองนะคันนี้นี่ หกหมื่นแปดพัน โลนะครับเห็นไหมตะกล้องอ่าเดี๋ยวให้ลูกค้าได้ดูด้วยนะครับ นี่เครื่องยังนิ่มๆนะครับผมแอร์เย็นเพียงพอนะอ่ะมาดูกันในส่วนของจอนะครับตัวนี้ก็เป็นจอเดิมโรงงานนะครับเป็นจอแบบ touch screen อ่าเนี่ยเนี่ยปรับให้กดให้เห็นเล่นๆก่อนนะครับผมก็ในส่วนนี้รับรองนะครับผม เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Bluetooth อ่ามี Navigator นะครับระบบนำทาง ยู เอส บี อ่าตัวนี้แล้วก็กล้องมองหลัง อ่าเนี่ยเวลาเราใส่เกียร์ถอยนะครับกล้องมองหลังคือ เห็นได้ชัดเลยนะครับผมระดับความลึกระดับความกว้างนี่คือเห็นแบบชัดเจนเลยนะตัวนี้อ่าในส่วนของแอร์นะครับตัวนี้ก็ยังเป็นแอร์ manual นะครับผมอ่ามี เอ ซี นะครับจะปรับใส่หน้าปรับหน้าลงขาปรับลงขานะครับหรือจะเป็นไล่ฝ้าหน้าหลังนะครับผมอ่าสามารถปรับจุดได้เลยนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะปุ่ม push start นะครับ อ่ากุญแจ keyless สองดอกแบบนี้เลยนะครับผมอ่าคอนโซลตรงกลางก็ อ่ามีช่องวางแก้วน้ำนะครับสองช่องตัดสีดำ เนี่ยไฟเพดานอะไรคือใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมเนี่ยใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับไม่ควรพลาดเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูเบาะหลังหน่อยนะครับ อ่ามาเลยครับ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นด้านหลังนะครับ อ่าเนี่ยขึ้นมาด้านหลังนะครับก็ อ่ะใหญ่พอสมควรนะครับ กว้างนั่งสะดวกสบายนะครับ ถึงจะปรับอ่าคนหน้าปรับเบาะมาเท่าไหร่ก็คือยังยังนั่งได้เยอะพอสมควรนะครับ ผมอ่าถือว่าในส่วนของ สี่ คน ห้า คนเนี่ยคือนั่งไม่แออัดแน่นอนนะ ได้คันนี้ไปอ่าโอเคนะครับผมอ่ะนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะผมคันนี้ตอบโจทย์ให้ลูกค้าแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับผมเป็นเจ้า MG ZS หนึ่งจุดห้า D Auto ปี สองพันสิบเก้า จดใช้งานปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ก็ผ่อนงวดเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะครับ ใครที่สนใจโทรหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก เก้า เก้า นะครับ สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ผมทำสัญญาทั่วไทยจัดส่งไปทั่วไทยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ